มนุษยสัมพันธ์เกิดจากคำสองคำมารวมกันคือ มนุษย์และสัมพันธ์ มนุษยสัมพันธ์หมายถึงการติดต่อสัมพันธ์กันระหว่างคนที่อยู่ร่วมกันและมีความเกี่ยวพันซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ดี โดยทั่วไปมนุษยสัมพันธ์มักจะใช้ในความหมายที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ดังนั้น มนุษยสัมพันธ์มีความสำคัญต่อบุคคลเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่ามนุษยสัมพันธ์มีอิทธิพลต่อบุคคล เพราะเราไม่สามารถอยู่คนเดียวในโลกนี้ได้ เราต้องการให้คนอื่นยอมรับเรา เริ่มตั้งแต่เกิดมา เราก็จะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับบุคคลในครอบครัว เราต้องสัมพันธ์กับคนในครอบครัว เมื่อโตขึ้นก็ต้องมีกลุ่มเพื่อน ทั้งที่เป็นเพื่อนเรียน เพื่อนร่วมสถาบัน เพื่อนต่างสถาบัน เพื่อนร่วมอาชีพ การเข้าสู่ระบบสังคมจึงต้องสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่น แนวคิดเกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์ เป็นความรู้เบื้องต้นที่ใช้เป็นแนวทางในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ แนวคิดของมนุษยสัมพันธ์แบ่งออกเป็น 3 แนวคิด คือ 1. แนวคิดในเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ การคำนึงถึงบุคคลในลักษณะผลรวม พฤติกรรมของมนุษย์ย่อมก่อให้เกิดแรงจูงใจขึ้นได้ มนุษย์มีคุณค่าและศักดิ์ศรี ดังนั้นมนุษย์ทุกคนจึงมีความแตกต่างกัน 2. แนวคิดในเรื่องลักษณะของสังคมไทย สังคมไทยเป็นสังคมที่เน้นตัวบุคคลมากกว่าปัญหา คือคนไทยจะให้ความสำคัญแก่ตัวบุคคลมากกว่าหลักการ แต่ยึดหลักในการใช้อำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลจึงเป็นไปในลักษณะของผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นส่วนมาก 3. แนวคิดในเรื่องธรรมชาติขององค์กร องค์กรเป็นระบบสังคม ภายในองค์กรจึงอยู่ภายใต้กฎระเบียบของสังคม นอกจากนี้องค์กรก็เป็นศูนย์รวมความสนใจ องค์กรจะเกิดขึ้นได้เพราะคนมีความสนใจร่วมกัน แนวคิดดังกล่าวจะเป็นแนวทางให้บุคคลในองค์กรในสังคมได้ตระหนักและใช้เป็นประโยชน์ในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ให้มีประสิทธิภาพ มนุษย์มีความต้องการ ความปรารถนา และได้รับสิ่งที่มีความหมายต่อตนเอง ความต้องการเหล่านี้จะเรียงลำดับขั้นของความต้องการ โดยเริ่มจากความต้องการทางร่างกาย เป็นความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์เพื่อความอยู่รอด เช่น อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค ขั้นที่ 2 ความต้องการความปลอดภัยและความมั่นคง เมื่อมนุษย์สามารถตอบสนองความต้องการทางร่างกายได้แล้ว มนุษย์ก็จะเพิ่มความต้องการในระดับที่สูงขึ้นต่อไป เช่น ความต้องการความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ความต้องการความมั่นคงในชีวิตและหน้าที่การงาน ขั้นที่ 3 ความต้องการความผูกพันหรือการยอมรับ เช่น ความต้องการให้ได้รับซึ่งความรัก ความต้องการเป็นส่วนหนึ่งของหมู่คณะ ความต้องการได้รับการยอมรับ การได้รับความชื่นชมจากผู้อื่น ขั้นที่ 4 ความต้องการการยกย่อง เป็นความต้องการการได้รับการยกย่อง นับถือ และสถานะจากสังคม เช่น ความต้องการได้รับความเคารพนับถือ ความต้องการมีความรู้ความสามารถ ขั้นที่ 5 ความต้องการความสำเร็จในชีวิต เป็นความต้องการสูงสุดของแต่ละบุคคล เช่น ความต้องการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้สำเร็จ ความต้องการทำทุกอย่างเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง การบริหารงานเป็นการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของหน่วยงานหรือองค์กร ดังนั้นเพื่อเสริมสร้างให้เกิดมนุษยสัมพันธ์ในหน่วยงาน ผู้บริหารจะต้องมีความรู้ความเข้าใจถึงหลักการสร้างมนุษยสัมพันธ์อันดีต่อบุคคลภายในองค์กรและนอกองค์กร ได้แก่ การยิ้มให้บุคลากรด้วยกัน การทักทายบุคลากรด้วยกัน การจำชื่อบุคลากรและเรียกให้ถูกต้อง การมีความเป็นมิตรกับทุกคน การมีความจริงใจกับทุกคน การให้ความสนใจอย่างจริงจัง อ่อนน้อมต่อคำชม ระมัดระวังต่อการวิจารณ์ การมีความกระตือรือร้น การมีอารมณ์แจ่มใส การมีความอดทน ดังนั้น หลักการสร้างมนุษยสัมพันธ์จึงมุ่งที่ตัวบุคคลเป็นสำคัญ ผลการปฏิบัติงานขององค์กรและของทีมงานจะดีหรือไม่ดีนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับบุคลากรของหน่วยงาน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้บริหารจะต้องทราบว่าเพื่อนร่วมงานมีความต้องการหรือความพอใจในเรื่องใด มีความมุ่งหวังอย่างไร และพยายามสร้างโอกาสดำเนินการเพื่อตอบสนองความต้องการและความมุ่งหวังของสมาชิก วิธีการสร้างมนุษยสัมพันธ์เป็นขั้นตอนที่จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้ทุกคนใช้ชีวิตร่วมกัน ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยหลักการ และวิธีการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีภายในองค์กร วิธีการสร้างมนุษยสัมพันธ์มีดังต่อไปนี้ 1. การสำรวจตนเอง เราควรสำรวจตนเองว่าเรามีสิ่งใดบกพร่อง เช่น การมีมารยาทในสังคม การใช้กิริยาและวาจาที่สุภาพ การปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม และค่านิยมของสังคม เป็นต้น 2. ศึกษาสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับบุคคล บุคคลโดยทั่วไปมักมีลักษณะที่คล้ายๆกันอยู่หลายประการ หากเราได้ตระหนักถึงลักษณะเหล่านี้ ก็จะช่วยเสริมการสร้างมนุษยสัมพันธ์กับบุคคลอื่นได้ง่ายขึ้น ธรรมชาติของมนุษย์ไม่ชอบให้ใครมาตำหนิ เราควรรู้จักให้อภัย และธรรมชาติของมนุษย์ชอบคนที่อารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส หรือมีนิสัยร่าเริงอยู่เสมอ เป็นบุคคลที่น่าคบหาสมาคมมากกว่าคนที่มีแต่ความทุกข์ เห งุดหงิด และโกรธง่าย การยิ้มของคนเรานั้นนับว่าสำคัญมาก ทำให้ผู้ที่พบเห็นอยากสมาคมด้วย ดังนั้นเราควรยิ้มแย้มแจ่มใสกับบุคคลที่เราสมาคมด้วยเสมอ เพื่อสร้างมนุษยสัมพันธ์กับบุคคลนั้น สรุปก็คือ การทำงานในองค์กรที่ประกอบด้วยคนจำนวนมากมาอยู่รวมกัน และทำงานร่วมกันในบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไป ทั้งที่อยู่ในระดับที่เหนือกว่า ระดับที่เท่ากัน และเพื่อนร่วมงานที่ต่ำกว่า ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใด บุคคลเหล่านี้จะต้องมีการทำงานที่เกี่ยวข้อง และติดต่อสัมพันธ์กัน ชีวิตจึงมักขึ้นอยู่กับมนุษยสัมพันธ์ ทั้งในแง่การอยู่ร่วมกับผู้อื่น และทำงานร่วมกับผู้อื่น ดังนั้น เพื่อให้มีความสุขในการอยู่ร่วมกันกับบุคคลอื่น และทำงานร่วมกันกับผู้อื่น จึงจำเป็นที่จะต้องมีการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีภายในองค์กรของตน